สมมุติเราเทรดแล้วเราพลาดอ่ะความคิดเราจะขึ้นมาเป็นอะไรครับเป็นลบหรือเป็นบวก บวกก็บ้าแล้วอะ ประเด็นคืออะไรไหมครับคนที่ไม่นั่งสมาธิจะแยกระหว่างจิตกับความคิดไม่ได้
ยังไม่ค่อยเก็ตจิตคือมันกับความคิดมันแตกต่างกัน
แตกต่างยังไงใช่ไหมอยากรู้ไหมเหมือนที่โค้ชทีบอกอะที่ผมบอกว่าเฮ้ยมึงไปวิ่งดิเดี๋ยวมึงจะเห็นอะไรบางอย่าง3 ปีถามว่าเชื่อไหมมันเชื่อในหัวก็พี่บอกก็เชื่อก็มันดีอะก็เชื่อแต่ไม่เคยสัมผัสไงอ่ะก็เหมือนผมบอกทุกคนว่าวิ่งอะดีทุกคนเชื่อไหม เชื่อคำถามคือเชื่อจริงไหมเชื่อในสมองแต่ไม่ได้ believe มันจริงๆ
มันเหมือนจิตมันคือสัมผัสหรือเปล่าที่สัมผัสว่าเรารู้สึกได้จริงว่ามันดี
สรุปง่ายๆเลยการที่วันเนี้ยเราอะนั่งสมาธิให้ได้5 นาทีที่ผมบอกให้ปล่อยวางอะเคยนั่งไหมแล้วเราอะนั่งไม่ได้แบบแม่งทนไม่ไหวแล้วลืมตามาเพราะอะไรครับเพราะเราไม่อยู่กับปัจจุบัน ประเด็นน่ะเราไม่ live the moment นะครับเราอยู่กับอนาคตเราอยู่กับอดีตไงอดีตที่แสนเจ็บปวดไปไงการที่วันเนี้ยเรานั่งสมาธิเนี่ยแล้วปล่อยวางให้เราไม่คิดอะไรคือสมมตินะคนที่มีความทุกข์เขาจะคิดถึงอะไรครับเขาคิดถึงอดีตอยู่แล้วที่เขาเคยผิดพลาดเจ็บปวดสารพัดพอเขานั่งไปปั๊บเนี่ยแม่งไปอดีตละไปอดีตละแล้วพอมันลึกเข้าลึกเข้าเขานั่งไม่ได้มีคนที่อารมณ์ดีก็นั่งไม่ได้เหมือนกันนะพอนั่งไปปั๊บสักพักเพลงมาละเพลงมาละเพลงมาละ คือสำคัญคืออะไรไหมเราต้องดึงกลับมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์เรื่องดีไม่ดีไม่รู้แหละดึงกลับมาให้ได้เพราะสมองเราอะหน้าที่ของมันคือคิดไงไอ้ที่เรานอนไม่หลับเพราะอะไรครับ สมองคลื่นความถี่มัน ใช่ที่เขาบอกว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันทำให้เรานอนดีขึ้นมันทำให้เราเนี่ยหยุดความคิดไม่ว่าจะเป็นลบหรือเป็นบวกแล้วคลื่นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเราจะหลับง่ายสังเกตไหม ตอนที่เราวิ่งอ่ะทำไมมันถึงหายเครียดรู้ไหมครับเพราะวันที่เราวิ่งแล้วเหนื่อยอ่ะจิตเรามันอยู่ที่หัวใจมันเหนื่อยไง มันไปโฟกัสหัวใจไงและไอ้ที่เราเครียดเนี่ยที่สมองเราที่ความคิดเราถือไว้อ่ะมันถูกปลดออกไปไงครับสำคัญคือเราต้องหยุดความคิดของเราให้ได้การหยุดความคิดคือการฝึกสมาธิ